แนนซี่ เพโลซีเนี่ยเขาใช้วิธีการในการออกกฎหมายเขากำลัง
Morning, everyone. Thank you for being here. I have a special guest with us today,
เสนอกฎหมาย ซึ่งเปรียบเสมือนเป็น
uh, the distinguished Why is the White House not telling
เป็น กฎหมาย ลูกซึ่งออกมาเพื่อเอามา เอามาริดรอนสิทธิของประชาชน
the country
ซึ่งในประเทศ
that important fact
ที่ประชาธิปไตยด้อยพัฒนาเนี่ย
about how this uh,
มักจะมี การออกกฎหมายลูกมา ที่เอามาขัดกับรัฐธรรมนูญอีกทีหนึ่งนะ
spread into made a hot spot
ฮะ
of the, of the White House.
อันนี้เราเห็นบ่อย
Thank you all very much.
ในสหรัฐเนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่ไม่เห็นบ่อย แต่ว่ารอบนี้ Pelosi เลือกที่จะทำมันคือคูอ่ะมันคือคูล่วงหน้า เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร กฎหมายลูกนี้เนี่ยจะตั้งคณะกรรมการขึ้นพิเศษขึ้นมา ทั้งหมดมี สิบหก คน สิบหก คนเนี่ยแปดคนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ ที่จะคอยตรวจดูว่าประธานาธิบดีนั้นมีสุขภาพจิตหรือสุขภาพกายที่แข็งแรงพอหรือเปล่า อีก แปด คนเป็นอดีตเจ้าหน้าที่บริหารระดับสูงของฝ่ายบริหาร ซึ่งอาจจะเป็นอดีตประธานาธิบดี อดีตรัฐมนตรี อดีตรองประธานาธิบดีเนี่ยเดโมแครตก็จะเลือกกันมาครึ่งหนึ่งรีพับลิกันก็จะเลือกกันมาครึ่งหนึ่งคณะกรรมการ สิบหก คนนั้นเนี่ยจะมีบทบาทหน้าที่ ในการยึดอำนาจจากประธานาธิบดีในกรณีที่มีการประเมินว่าประธานาธิบดีนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพร่างกายและจิตใจและมันสมองที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ ไม่เคยมีใครคิดที่จะเสนอ ของบ้าๆบอๆกฎหมายเวรกรรมแบบนี้ในอเมริกา เพราะว่าข้อเสนอนี้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่ว่าแนนซี่ Pelosi เสนอ เพราะว่าเกลียดทรัมป์จนใกล้บ้า ความเกลียดทรัมป์จนใกล้บ้าคือสิ่งที่ในเวลานี้คนเริ่มพูดกันว่าเฮ้ย นี่ที่อเมริกาเนี่ยเขาจะต่อต้านทรัมป์จนแผ่นดินล่มจมเลยใช่ไหม กฎหมายเนี่ยเขากำลังเสนออยู่โดนด่ากันทั้งแผ่นดินแต่ก็ยังเสนอ ขั้นตอนก็คือว่าสมมุติว่าไบเดนชนะการเลือกตั้งแล้วทุกคนประเมินว่าไบเดนเนี่ยเป็นคนหลงลืม เป็น dementia แล้วจำอะไรไม่ได้ซึ่งอันนี้ไม่ได้โกหกเขาเริ่มเป็นแล้วจริงๆ
Hate in America.
คอรมอในยุค ไบเดนเนี่ยแหละ
And uh,
จะยึดอำนาจ
both of us have been talking about this for some time,
ด้วยกฎหมาย ลูกที่ Pelosi ออกตอนนี้
about how uh, white supremacists and
ยึดอำนาจ
his militias are a genuine threat.
เอาจากไบเดน ให้ Kamala แฮร์ริสเป็นประธานาธิบดี
I want to compliment the F B I and the police agencies for what they did and how they stepped up.
แล้วถ้าคามาลาเป็น อะไร อีกใครได้เป็นประธานาธิบดีรู้ไหมฮะ คนนี้ไงฮะ นี่ไม่ใช่ fake news นี่ไม่ใช่การปั่นกระแสความกลัว ความเกลียดทรัมป์ในอเมริกาโดยสื่อกระแสหลักและนักการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ของสหรัฐเนี่ย นำมาสู่สถานการณ์ที่เขาตระหนักแล้ว ว่าศาลและทหารไม่ปิดเกมให้ สื่อได้แค่ปั่นให้คนเกลียดทรัมป์และกลัวโควิด เขาก็เลยต้องยึดอำนาจจากประธานาธิบดีกันเอง นี่เป็นหนึ่งในจุดที่ต่ำที่สุด ของประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองสหรัฐ นี่เป็นวิถี ของ Banana Republic ที่อเมริกา ไม่ควรที่จะยอมให้เป็น